ข่าวร้อนไฟลุก อิหร่านกับอิสราเอลเหรอครับคุณทอม ยูเครนกับรัสเซียเหรอครับ เพดานภาษีอเมริกาทำให้สินค้าไทยแพงขึ้นเหรอครับ เขมรกับประเทศไทยจะรบกันเหรอครับ อ๋อไม่ใช่ครับ นี่ไม่ใช่ข่าวร้อน หรือข่าวที่รัฐบาลไทยเพื่อไทยหรือนักการเมืองไทยสนใจครับ ไม่ใช่ครับ ข่าวร้อนของ การเมืองไทย การแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนความมั่นคงของชาติไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยครับ ไม่เกี่ยวเลยครับว่า พรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นชิบหายวายป่วง นะ เศรษฐกิจโลกจะยิ่งเลวร้าย สิ่งที่เพื่อไทย นายกอุ๊งอิ๊ง เป็นห่วงที่สุดหรือไฟร้อนที่สุดก็คือการที่จะยึด มหาดไทยกลับ โลกกำลังจะแตกแล้ว คนจะไม่มีกินแล้วแต่สำคัญที่สุดสำหรับเพื่อไทยตอนนี้นะครับ ต้องเอามหาดไทยกลับให้ได้ แล้วก็ส่งข้อ ขู่นะ ไปให้คุณอนุทินแล้วภายในวันพฤหัสนี้ไม่คืนก็ให้มันรู้กัน คือผมอยากพูดอย่างนี้นะครับ นี่วันนี้ผมผมแดงเห็นไหมในไทยแดงเสื้อน้ำเงินนะ แดงกับน้ำเงินเนี่ยอยู่กันได้ ทำไมถึงไม่อยากอยู่กัน ฝากให้กับท่านนายกนะครับ ประชาชนส่วนมากเนี่ย ที่เขาเลือก พรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็เพราะเรื่องเศรษฐกิจเศรษฐกิจเศรษฐกิจ วันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ได้คุมทุกกระทรวงที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจ ถ้าท่านนายกอยากย้ายคุณอนุทินจริงนะก็ต้องออกมาอธิบายประชาชนฟัง ว่าเรื่องนี้ถ้าเทียบกับเรื่องเขมร นะ รบกับไทยเรื่อง อิหร่านกำลังจะรบกับอิสราเอลเรื่องภัยดิจิทัลมันสำคัญสำหรับชีวิตประชาชนเนี่ย มากกว่าเรื่องพวกนี้ยังไง เกี่ยวกับเรื่องราคาแพงไข่แพงน้ำตาลแพงข้าวแพง คือท่านต้องออกมาอธิบาย และท่านอธิบายได้ชัดเจนนะว่าถ้าฉันย้ายอนุทินไป แล้วเพื่อไทยได้เข้ามาคุม กระทรวงมหาดไทย ส่งออกประเทศไทยก็จะดีขึ้น เอ๊ะโดยที่จริงๆเราก็กระทรวงพาณิชย์ไม่ใช่เหรอ นะการหมุนเวียนเงินของประเทศไทยก็จะดีขึ้นเอ๊ะ นี่มันกระทรวง อ่า finance ไม่ใช่เหรอ นะ เรื่องคมนาคมของประเทศไทยเรื่องการเดินทางเรื่องนี้จะดีขึ้น ยี่สิบบาทจะเกิดขึ้นจริงเอ๊ะนี่มันกระทรวงคมนาคมไม่ใช่เหรอ เรื่องนู้นเรื่องนี้จะดีขึ้นถ้าเพียงฉันย้ายแล้วก็ได้กลับมายึด มหาดไทย อธิบายให้ประชาชนฟังให้ได้สิครับ เพราะถ้านายกอธิบายตรงนี้ได้นะ ทางคุณอนุทินเขาจะไม่มีเหตุผลที่จะอ้างอะไรได้เลย ว่าไม่ควรจะคืนกลับ แต่ถ้าอ้างไม่ได้เนี่ย แต่เพื่ออยากได้ มหาดไทยกลับ เพื่ออยากคุมระบบการเลือกตั้งระบบอบตอบจ นะทั้งหลายเนี่ย เพื่อเป็นผลประโยชน์ของพรรคนะไม่ได้ผลประโยชน์ประชาชนนะเพราะอันนี้ ไร้สาระไม่มีเหตุผล แล้วก็เป็นการสร้างศัตรูขึ้นมาอีกคนหนึ่ง ที่ไม่มีความจำเป็น ก็ฝากท่านนายกองค์อิงนะครับ บางทีเนี่ยฟัง ความรู้สึกของตัวเอง นะ ไม่ใช่ต้องฟังแต่ความต้องการของคุณพ่อ ขอบคุณมากครับ เศรษฐกิจไทยแย่ แย่ขนาดไหนครับ King Power Monopoly นะ ควบคนเดียวเลยนะตามสนามบินเนี่ย ยังไม่รอดเลย ชัดเจนนี่ยังครับ King Power ยังไม่รอดเลย ที่สนามบินดอนเมืองสนามบินภูเก็ตต้องคืนกลับ ก็แปลว่าอะไรก็แปลว่านักท่องเที่ยวไม่เข้ามาแล้ว นะครับหรือคนไทยก็ไม่มีเงินที่จะซื้อของแล้ว เขมร เมื่อวานไปประชุมกันมา ก็หักหลังเรา บนโต๊ะประชุมกำลังคุยกันดีๆ อยู่ดียื่นเรื่องไปให้กับศาลโลก ให้เล่นงานประเทศไทย นั่งกันอยู่ดีๆนะ แต่ก็หักหลังประเทศไทยเลยทันทีต่อหน้าต่อตา เรื่องเพดานภาษีอเมริกาก็ยังไม่คืบหน้า อิสราเอลกำลังถล่มกับอิหร่านน้ำมันขึ้นเด็ดขาดวันจันทร์นี้การันตี ยูเครนรัสเซียก็ไม่ได้ไปไหนเลย โจรในประเทศไทยก็เพิ่มขึ้นเยอะหลอกลวงกัน นะ call center ก็ไม่ได้หายไปไหน หนี้เสียเยอะไปหมด แต่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยสนใจมากที่สุดคืออะไรหรือผู้นำของพรรคเพื่อไทยสนใจมากที่สุดคืออะไร คือจะเอามหาไทยกลับให้ได้ ยังไงต้องเอาพรรค ที่คุมมหาไทยออกจากมหาไทยให้ได้ โดยที่ตอนที่ชวนพรรคภูมิใจไทยเข้ามาเนี่ย เพื่อคุณจะได้เป็นนายกนะ ลูกคุณจะได้เป็นนายกนะ คุณก็โอ้โหดีกับเขา ให้เขาหมด แต่พอถึงเวลาคิดแล้วว่าเดี๋ยวเลือกตั้งคราวหน้าจะไม่รอด ถ้าไม่ได้คุมระบบการเลือกตั้งของมหาไทย งั้นต้องเตะ ต้องไล่หนูออกไป ไอ้ไอ้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่องต่างชาติปัญหาเรื่องเงินปัญหาเรื่องประชาชนช่างมัน ขอปัญหาเรื่องพรรคก่อนว่าถ้าเราไม่คุมมหาไทยเนี่ย ไม่คุมระบบการเลือกตั้งเนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าเพื่อไทยดับแน่ นี่คือความสนใจ ของผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยวันนี้ไม่ได้สนใจประเทศชาติไม่ได้สนใจเรื่องเศรษฐกิจสนใจว่าจะเตะหนูออกไปได้ไหมเพื่อจะได้คุมมหาดไทย จริงๆแล้วเนี่ยคนสนใจเรื่องเศรษฐกิจนะ เห็นด้วยถ้าคุณจะเตะรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ออกไปนะ เห็นด้วยนะ ถ้าคุณจะเตะนะรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน นะโดยที่ก็เป็นของภูมิใจไทยอยู่ดีนะแต่ตรงนี้ถ้าไปแตะว่าคุณบอกว่าต้องปรับปรุงเรื่องแรงงานก็ไปแตะได้ แต่ควรจะไปแตะกระทรวงที่เกี่ยวกับปากท้องประชาชน เศรษฐกิจ นะ คมนาคมเตะออกไปสิกล้าไหมไปแตะคุณสุริยะออกอ่ะ คืออย่างคุณอนุทินเขาพูดเนี่ยถูกต้อง วันนี้ประเทศไทยต้องรบกับหลายอย่างมากรบกับเศรษฐกิจไม่ดีรบกับอเมริกา เรื่องเพดานภาษีรบกับฮวนเซน นะรบกับปัญหาปากท้องของประชาชนแต่ท้ายแล้วเพื่อไทยวันนี้ ตัดสินใจ รบกับอนุทิน รบกับภูมิใจไทย ผมก็ดีใจนะที่คุณอนุทินออกมาพูดชัดเจน เขาก็พร้อมอยู่ฝ่ายค้าน คือคนเราต้องมีศักดิ์ศรี สัญญาต้องเป็นสัญญา นะไม่ใช่ว่าพอเวลาตัวเองอยากได้อะไรก็ได้ทุกอย่างนิสัยนี้ต้องหายไปแล้วครับ หยุดกัดกันเถอะนะรัฐบาล ร่วมมือทำงานกันเพื่อประชาชนดีกว่า อยากให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย หรือคุณพ่อเนี่ยตั้งใจเรื่องเศรษฐกิจดีกว่า King Power ยังเอาไม่รอดเลยนะ เพราะนโยบายของรัฐเนี่ยไม่อำนวยให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามา ไม่อำนวยให้คนไทยมีตังค์ในกระเป๋าเลย ศัตรูคุณไม่ใช่อนุทินศัตรูคุณไม่ใช่ภูมิใจไทยศัตรูคุณไม่ใช่ กระทรวงมหาดไทยศัตรูคุณคือ ความลำบาก ของประชาชนทุกคน